ตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ True Money Wallet ที่เราได้ทำการถอนไปจำนวน 400 บาท ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถอนไปไม่ถึง 10 นาทีนะครับตามเวลาที่ได้รับมาเนาะก็1นาทีที่ผ่านมานะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจำนวน 400 บาทนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะถอนเงินให้ดูนั่นเองนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็ถอนเงินแบบไหนแล้วก็เงินที่ถอนเนี่ยจะเข้า True Money Wallet จริงหรือเปล่านะครับถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมฟรีเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า True Money Wallet นะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับแล้วก็จะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้นะครับมีชื่อว่า GO DAILY หาเงินง่ายๆนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยในการรับโค้ดอั่งเปาหรือว่าในการทำเงิน True Money Wallet เนี่ยก็ยังเล่นและก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้ได้เลยนะครับหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้นะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสามารถดูรายละเอียดตามคลิปวิดีโอด้านล่างคลิปนี้ได้ผมมีคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีการสมัครอยู่นะครับสามารถเข้าไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในคลิปที่1นะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรถอนเงินอย่างไรในคลิปแรกได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนที่1ผมจะทำการสอนวิธีการถอนเงินเป็นอันดับแรกเลยแล้วกันเนาะอยากจะให้ถอนให้ดูแล้วก็รอดูว่าเงินเนี่ยมันจะเข้าโดยการใช้กี่นาทีเงินถึงจะเข้านะครับการถอนเงินนะครับผมก็กดมาที่เมนูที่4ได้เลยนะครับแล้วก็ดูตรงคะแนนของเราตรงนี้มันจะมีคะแนนเหรียญทองให้เราดูแล้วก็เป็นเงินบาทเท่าไหร่จะมี3ขีดตรงนี้นะครับที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับให้เรากดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับในการถอนเงินเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่200 500แล้วก็ 1,000 สำหรับผู้ใช้งานเก่าสำหรับคนใหม่มันก็จะเริ่ม1บาท10บาท50บาทหรือว่า100บาทตามเวลาที่เขากำหนดนะครับถ้าว่าเราจะถอนที่200เรามีคะแนนครบตามจำนวนเราก็แลกเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับทุกรายการไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ถอนเงินได้ไม่จำกัดนะครับผมก็จะเลือกเป็นรายการ200บาทนะครับผมมี400บาทกว่าๆนะครับผมก็จะเลือกเป็น200ถอน2รอบนะครับกดเลือกเป็น True Money Wallet นะจากนั้นนะครับผมให้เราทำการพิมพ์เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินใครที่เคยถอนแล้วเนี่ยมันก็จะทำการบันทึกเบอร์ของ True Money Wallet ไว้ให้เรานะครับเราก็กดยืนยันการแลกรับด้านล่างได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมด2รอบนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะครับหรือว่าจะดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยก็ได้นะตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับผมจำนวน200บาทนะครับกำลังตรวจสอบเนาะ2รายการนะเป็น400นะครับผมก็ในวันที่20เดือน9นะครับเวลาก็ 15:49 49 นาทีนะครับแล้วก็ 15:48 นาทีตามเวลาตรงนี้เลยนะครับรอการตรวจสอบยอดเงินนะครับอันนี้คือวิธีการถอนเงินนะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการเล่นแล้วก็ทำเงินจากแอป GO DAILY กันนะครับเมนูที่1นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการอ่านข่าวดูข่าวทั่วไปนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูข่าวได้นะในการดูข่าวตรงนี้นะครับจะเป็นการดูข่าวในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับเราเลือกข่าวใดข่าวหนึ่งก็ได้นะจะเป็นโหมดบันเทิงโหมดสังคมกีฬานะครับเราก็สามารถเลือกโหมดได้นะครับว่าเราจะดูเกี่ยวกับข่าวอะไรผมเลือกเป็นข่าวกีฬาแล้วกันนะครับเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเป็นข่าวของบาเยิร์นนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีคะแนนเหรียญทองขึ้นด้านขวามือตรงด้านล่างนะครับเพียงแค่เราทำการเลื่อนอ่านข่าวพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญเนี่ยเราก็กดรับคะแนนเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้557เหรียญทองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการดูข่าวอ่านข่าวนะเราจะทำการดูข่าวเดิมก็ได้หรือว่าเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่2นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะครับที่เป็นคลิปที่มาจาก YouTube นะ YouTube เมื่อ1ปีที่แล้วนะครับเราก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ว่าเราเนี่ยจะทำการดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอันนี้10เดือนที่แล้วใน YouTube นะครับที่เขาได้ทำการลงไว้นั่นเองแล้วก็มาเลือกข่าวก็ได้กีฬาท่องเที่ยวด้านบนนะครับบันเทิงนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยหรือว่าจะเป็นการ cast เกมต่างๆนะครับที่จากช่อง YouTube ต่างๆเนาะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น RoV นะครับมีช่องกายหงิดกิจง่ายนะครับผมหรือว่าจะเป็นเกม Roblox นะครับหรือว่าเกม Free Fire ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีให้เราดูตามระบบของการ cast เกมก็เราก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นคลิป RoV แล้วกันเนาะเนี่ยครับกดเข้าไปในส่วนของคลิป RoV นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอตรงนี้เนี่ยเป็นช่องของกายหงิดนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะจากช่อง YouTube ของเขานะครับโดยการพิมพ์ชื่อเกมตรงนี้นะครับผมคะแนนที่เราจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อคลิปวิดีโอเนี่ยมันเล่นปกตินะครับเหมือนใน YouTube นะครับแล้วก็คะแนนเหรียญทองเนี่ยมันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือตรงนี้เมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดรับคะแนนเหรียญทองได้เหมือนกับการดูข่าวอ่านข่าวเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้มันช้านิดนึงนะครับกำลังโหลดนะแล้วก็ดูไปเรื่อยๆประมาณนี้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นที่เหมือนกับการดูใน TikTok นะครับหรือการดูคลิป Shorts ใน YouTube นะมันก็จะมีเหรียญทองขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ขีดสีส้มเนี่ยเมื่อครบ1รอบนะครับมันจะเป็นกล่องของขวัญให้เรากดรับคะแนนนะนี่มีคลิปเดียวนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่4นะครับตัวนี้จะเป็นช่องทางการถอนเงินการทำภารกิจรับคะแนนทั้งหมดเลยการถอนเงินนะครับก็ดูตรงนี้นะครับที่ผมได้แนะนำไปนะครับก็สามารถทำการถอนได้เลยนะครับและก็ในส่วนของอันที่2นะครับอันนี้จะเป็นการแนะนำหรือว่าทำการเชิญเพื่อนนะกดเข้าไปตรงรูปสามเหลี่ยมนะครับการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำการเชิญได้เหมือนกันนะครับเชิญได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำการเชิญเพื่อนได้หมดกดเชิญเพื่อนขึ้นมาและเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ตรงนี้มี Line Messenger Facebook หรือว่าจะเป็นการคัดลอกลิงก์ออกมาเพื่อที่จะเอาลิงก์ไปโปรโมทหรือว่าเอาไปแชร์ต่อเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะอันนี้คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็จะมีการทำภารกิจนะครับเป็น2หัวข้อแล้วกันเนาะศูนย์ภารกิจนะครับแล้วก็ ภารกิจเหรียญ2หัวข้อตรงนี้เราเลือกอันแรกก่อนเลยนะครับศูนย์ภารกิจก็จะมีการล็อกอินรางวัลการเข้าใช้งานทุกวันเนี่ยก็อย่าลืมกดล็อกอินตอนนี้ที่ 1 ถึงวันที่ 7 ก็จะได้รับคะแนนเพิ่มไปนะครับแบบนี้เลยง่ายๆแค่นี้นะครับภารกิจรายวันนะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับอ่านข่าวนะครับผมแล้วเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ง่ายๆไม่ยากนะครับโอเคนะครับก็ได้รับคะแนนประมาณนี้กากบาทปิดไปนะครับแล้วก็ยังมีภารกิจรางวัลเพิ่มเติมด้านล่างให้เราทำนะครับเราก็สามารถทำเพิ่มเติมในการรับคะแนนเหรียญทองได้เลยเรามาดูที่ภารกิจเหรียญนะครับภารกิจเหรียญเนี่ยก็จะเป็นแอปเกมต่างๆที่เหมือนกับแอป TapCoin ให้เราติดตั้งดาวน์โหลดนะครับอันนี้มันโหลดช้านิดนึงนะทุกคนก็ข้ามเลยแล้วกันในส่วนของเมนูที่5นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจของขวัญอินไว้การแนะนำการหมุนวงล้อการเล่นเกมเพิ่มภารกิจแล้วก็โค้ดอั่งเปานะครับในคลิปนี้เนี่ยยังไม่มีโค้ดอั่งเปามาแจกนะรอก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับสำหรับ TrueMoney Wallet ที่เราได้ทำการถอนไปจำนวน400 บาทได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถอนไปไม่ถึง10 นาทีนะครับตามเวลาที่ได้รับมาเนาะก็1นาทีที่ผ่านมานะครับได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนการทำเงินใครอยากจะลองเล่นก็ดูตามในคลิปได้เลยนะครับถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมฟรีฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ